กิน
อ่ะอันนี้ก็เอาปูใส่กระปุกเด้อค่ะพี่น้องล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วจ้ะ
มันคือตัดบ่ได้จักเทื่อ มันมาตัดกันน่ะ
เอาน้ำปลาใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้องใส่ให้ท่วม ปูจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube และแฟนเพจทุกๆท่านด้วยค่ะ วันนี้สาลินดาพาพี่น้องมา เบิ่งวิธี ดองปูนาจ้ะ วันนี้แม่เพิ่นมาดองปูค่ะ ได้ปูนามาเมื่อวานพี่น้อง ก็ขังไว้คืนนึงก่อนเด้อค่ะพี่น้องให้
มันขี้ออก
ให้มันถ่ายออกเนาะสิ่งสกปรกอหย่างออกมาค่ะ
ไปล้าง
ล้างทำความสะอาดค่ะพี่น้องอันนี้ก็จะมาแกะ กระดองออกค่ะ
แกะออกขี้
แกะออกมาจึงแซ่บกว่าแม่นบ่แม่
ล้าง
มันจึงสะอาดกว่าเด้อพี่น้อง
ล้างขี้เลย ล้างเขาใส่ใส่นั่น ใส่อิหยังก่อนน้ำปลาน้ำ นี่มันนี่มันเสีย
ปูเขาก็บ่ได้นอกน้ำแข็งจ้ะ แม่เป็นแกะกระดอง
อืม
มันสิหนีบมือก่อนน้องหนีมาหนีบมาแกะซอยย่านะน้องหนีบ
มาแม่ดิ
ปูนาตัวสดๆพี่น้องสดจาก ทุ่งนาจ้ะ <laughs> ระวังหนีบมือเด้อ
เอาไว้หลายมื้อมันก็สิตาย
เนาะ นี่ก็ล้างสองสามน้ำแล้วค่ะพี่น้องก็มาแกะแกะแล้วก็ล้างอีกเทื่อนึง
มันสะอาด ซะก่อน
วิธีดองปูนาอันนี้ก็สามารถอยู่ได้ดนๆเนาะแม่
อืม ได้คืนหนึ่งแล้วเขาก็ไปแช่ขังไว้ เอาไปแช่ตู้เย็น คันบ่ คันเอาไว้อันนี้โดน
เอาไว้โดนมันก็บ่แซ่บมันก็จะเบาๆค่ะ
มันก็บ่มันเบา
แล้วก็เน่านำค่ะปู อันนี้ก็ขังไว้มื้อนึงค่ะพี่น้องคืนนึงจ้ะ
มันขี้ออก
ถ้าบ่ขังก็บ่เป็นตากินเด้อพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็
มันร้อน
ช่วงเขาเจ้าฉีดยาเข้าเนาะแม่
อืม
เผื่อปูมันกิน
มันบ่ล้าง
ยากินหยังเข้าไป จะอันตรายค่ะพี่น้องอันนี้ต้องขังไว้ก่อน
เอาน้ำ มีแต่เอาน้ำเกลือล้างซะก่อน
อืมให้เพิ่นทายเพิ่น
มันจั่งสิสะอาด
คายขี้ดินคาย หยังออกเรียบร้อยค่ะ
เราก็ย้านยาคือกัน
อันนี้ก็ไป เอามาในคลองค่ะพี่น้องไม่ได้เอาในนาเลยจ้ะ จะไปจับปูนากับน้องดีเมื่อก่อน
มันห่วย
นี่ก็ขังไว้คืนนึงแล้วก็มาดองค่ะ
แสง ไตไปถองสิ
ใส่นี่ เป็นแต่ กัดมือแท้ปูก็ได้ พร้อมจะขีบมือตลอดเวลาเลยพี่น้อง
เอาวันนี้มันออกมัน ปากแข็ง
ไปตำกับมะฮุ่งพี่น้อง ตำมะฮุ่งตำบักถั่วเนาะใส่ปูนาน้ำแซ่บค่ะใส่ดองปู
ใส่ตำบักถั่วใส่ตำบักแตงตำ บักเจกตัวหรอก
ตำมะฮุ่ง เฮ็ดเองค่ะจึงแซ่บนะพี่น้อง
แบบนี้
โอเค ค่ะทีนี้ก็จะมาล้างทำความสะอาดอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้อง ล้างประมาณสองน้ำอีกจ้ะ
ขาวบ่ถึง
ล้างอีกก็ได้
อืม
ล้างให้ปูนี่ขาวสะอาดจ้ะ
เฮ็ดให้มัน เป็นตากิน เฮ็ดให้มันเป็นตากิน
ค่ะอันนี้ก็เอาปูใส่กระปุกเด้อค่ะพี่น้องล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วจ้ะ
มันคือตักบ่ได้จักเทื่อ มันมาตัดซะนะ
นี่ก็เอาปูใส่กระปุกจ้ะพี่น้อง ใส่ขวดโหล ปูนี่ก็ล้างประมาณสองสามน้ำมาเด้อค่ะพี่น้องจะขาวใส
ล้างคนขาวอืม
อืมจึงน่ากินจ้ะ เฮ็ดแบบบ้านๆเฮาเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดแบบง่ายๆจ้ะ
อันดอง
ดองปูนาด้วยน้ำปลาจ้ะ
ฟ้ามันบ่นี่ใส่
ค่ะหลังจากเอาปูใส่กระปุกเสร็จแล้วพี่น้องทีนี้เราก็เอาน้ำปลาใส่จ้ะ ค่ะตอนนี้ก็ใส่น้ำปลาจ้ะ เอาน้ำปลาใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้องใส่ให้ท่วม ปูจ้ะ นี่ก็ใส่น้ำปลาทิพรสเด้อค่ะพี่น้อง น้ำปลาทิพรสจะปูเฮาจะได้อยู่ได้ดนจ้ะ บ่เสียบ่เน่าบ่ดำจ้ะพี่น้อง
บ่เคยเป็น ผู้ใดพาอันดองอยู่ปัจจุบันนี้ ดองแล้วก็ได้คืนหนึ่งแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้
ดองไว้คืนหนึ่งก่อนไปบ่แม่
อืม
ดองไว้คืนหนึ่งก็เอากระปุก
ไปแช่
ไปใส่ตู้เย็นไว้เลยจ้ะ
จักเจ้าอยากก็จั่งเอามาใส่กิน
ปูเฮาจะบ่ดำบ่เน่า
จั่งบ่แหลบ่ดำมื้อแลงมื้ออื่นเช้าก็เอาไปใส่คันลืมก็แหลก็ดำกินบ่ได้มันท่วมไปล่ะ
ยัง ไปให้ท่วมก่อน ปูจึงบ่ดำค่ะพี่น้อง ใส่ประแช่ไว้ประมาณคืนหนึ่งเด้อจ้ะ เช้ามาก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะพี่น้อง เอาใส่ทั้งกระปุกเลยจ้ะ
บ่พอดอกบัดนี้
ปูจะบ่ บ่มีกลิ่นพร้อมพี่น้อง ไอ้จั่งซี้ ใส่อีกก็ได้แม่มันท่วม
บ่ได้ท่วม
ได้อยู่ดอก
อืม
ได้อยู่ครับเนี่ย สูตรนี้จะใส่แต่น้ำปลา
ใส่หลายใส่พอดี
ทิพรสอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง
แล้ว
ค่ะ
ดองปูนาเราก็เสร็จแล้วเด้อค่ะพี่น้อง น่ากินมากมากเลยจ้า สูตรนี้บ่ดำ บ่เน่า บ่เหม็นนำค่ะ ใส่ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องสูตรนี้ ค่ะ จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ให้สาวลินดาแหน่เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ